คุณผู้ชมคะวันนี้เปิดปากคนดัง special มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้หน้าหนาวแล้วนั่นเองค่ะ เราเชื่อว่าในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้หลาย ๆ คนเนี่ยต้องการที่พักตากอากาศ ต้องการสถานที่ที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เดินทางสะดวก วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะนะคะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบนอนเต็นท์เพราะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับผู้บริหารคนเก่งนะคะ เจ้าของทิชาแคมปิ้ง
ใช่ค่ะ
ในสถานที่ละลานตาที่นี่คุณผู้ชมค่ะ หลายคนที่มาที่นี่จะต้องติดอกติดใจแล้วรีวิวเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของที่นี่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณโบนั่นเองค่ะนะคะ ตอนนี้ต้องขอต้อนรับสู่รายการเปิดปากคนดัง สวัสดีค่ะ จริง ๆ แบบหมอสบายๆเพราะเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะถามหน่อยโบแป๊บหนึ่งยินดีกับธุรกิจมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่การ์ดขอบคุณค่ะ
ใหญ่โตมาก คือถ้าใครจำได้เนาะเราสองคนจะเคยนั่งคู่กัน
ใช่ค่ะ
ใน พิธีกรของทีวีพู
ใช่ค่ะพี่การ์ด
แต่ว่าตอนนี้พอเวลามันเปลี่ยนไปได้ต้องกลายมาเป็นคนสัมภาษณ์ ถามหน่อยดีกว่าจุดเริ่มต้นเลยของทิชาแคมปิ้งมาจับธุรกิจนี้ยังไงอ่ะจากอดีตนักข่าวสาวทีวีพู
ค่ะ ค่ะ
สู่เจ้าของธุรกิจเต็นท์เช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือก่อนอื่นเลยโบกับที่บ้านเป็นคนชอบเที่ยวค่ะพี่การ์ดเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเที่ยวไปเรื่อยๆแต่ว่าบางทีคือเหมือนเราเนี้ยเราไปเมืองนอกแล้วเราเสพข่าว
ค่ะ อืม อ
แล้วว่าอุ๊ยืมันมีรถบ้านด้วยพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ม คือจริงๆ จริงๆเมืองไทยจะมีเพิ่งมานิยมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเขามีมานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งก็จะมีช่วงนี้ที่มันกำลังฮิตอยู่เลยก็เลยคิดว่าธุรกิจนี้น่าจะ
ค่ะ
work เราน่าจะแบบ
อื ม
เรามีสโลแกน
ค่ะ
เราขายความฝันเพื่อแลกกับความสุขของทุกคนเพราะนั้น
อ๋อ
เราอยากทำความฝันของทุกคนเนี่ยที่แบบตื่นขึ้นมาอุ๊ยวันนี้ฉันอยากตื่น
เออเออ ตื่นอยู่ที่ไหนก็ได้สักที่
มามอง อยู่ ใช่ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลย
ในประเทศไทยเพียงแค่เรามีรถบ้านที่มีรถลากไปนอนที่ไหนก็ได้
ถูกต้อง ใช่ค่ะพี่การ์ด
จริงๆถ้าเรานึกถึงรถบ้านจริงๆจะเคยได้ยินอย่างเช่นดาราเวลาที่เขาอยู่กองถ่ายเขาจะมีรถบ้านถูกไหมอย่างนั้นเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะเพราะว่ารถบ้านเนี่ยเปรียบได้เหมือนว่าเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเลยเพราะว่าในรถบ้านเนี่ยก็จะมีที่นอนมีตู้เย็นมีไมโครเวฟมีห้องน้ำส่วนตัวมีแอร์ใช่เหมือนบ้านหลังเล็กๆที่มันเคลื่อนที่ได้ไปไหนก็ได้ได้หมดเลย
อ๋อ ค่ะ อืม คือครบหมดเลย ค่ะ อย่างตอนแรกที่คุณโบบอกว่าเฮ้ยชอบท่องเที่ยวใช่ไหม ในการท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่เรานอนเนี่ยเรานอนเป็นรถบ้านไหมหรือว่ายังไง
ในการท่องเที่ยวแต่ละครั้งเวลาโบไปเที่ยวก็จะเป็นสัมผัสแบบรถบรรยากาศของ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเป็นโรงแรมบ้างเป็นรถบ้านบ้างอะไรเงี้ยยิ่งตอนนี้เรามีรถบ้านเป็นส่วนตัวแล้วเราก็จะไป
อ๋อ ค่ะ อ
survey ตามืที่ต่างๆไม่ว่าตอนนี้ทะเลบางจุดวิมุมนี้สวยมากเลยแต่ไม่มีโรงแรมให้นอนเราก็ลากรถบ้านนี่แหละค่ะเข้าไปนอนแต่ว่าณสถานที่ตอนนั้นตรงนั้นน่ะเขาต้องอนุญาตให้เราได้จอดรถจุดรถบ้านตรงนี้ด้วยด้วย
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ มันก็เลยเกิดเป็นธุรกิจทิชา
ที่ชาแคมป์ค่ะ
ทิชาแคมป์
ใช่
จริงๆอะไรมันคือเสน่ห์ของการนอนแคมป์อะพี่อยากรู้อะไรเสน่ห์ของการนอนรถบ้านมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์ของมันก็คือเราอยากไปนอนที่ไหนก็ได้เช้าวันนี้มาเราอยากนอนวิวบรรยากาศทะเลอุ้ยตื่นมาเห็นทะเลฟังเสียงคลื่นซัดอุ้ยได้เปลี่ยนปุ๊บพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งเราไปนอนวิวภูเขาเราไปเขาใหญ่สวย
ค่ะ เออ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  เออก็ได้ มันคือรถคันหนึ่งอะเนาะใช่ไหม
ก็เหมือนรถคันหนึ่งนอนนอนในรถเราไปไหนก็ได้ทำกับข้าวกินในนี้ก็ได้เวฟได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เออ อย่างนี้เวลาที่เราจะเดินทางเนี่ยการเดินทางที่เราจะลากรถบ้านลำบากไหม
ถามว่าลำบากไหมไม่ลำบากเท่าไหร่ค่ะพี่ต้องใช้รถกระบะลากแล้วก็
คือปกติเลย
ปกติเลยก็เหมือนเราลากรถพ่วงไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จำกัดกิโลเมตร60กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงค่อนข้างที่จะใช้เวลาระยะเวลาเดินทางนานหน่อย
คือ คือแต่เราเชื่อว่าสวรรค์ของคนชอบเที่ยวอ่ะเขาไม่ต้องการอะไรที่เป็นความเร็วหรอกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาแค่รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยฉันอยากจะจอดที่ไหนก็ได้
ถูกค่ะ
แต่วิววันนี้ต้องการทะเลวันนี้ต้องการภูเขาแล้วแต่อารมณ์ในสิ่งที่อยากจะพาไป่
ใช ถูกต้อง
เฮ้ยมันดีอ่ะมันดี
ถ้าเกิด เปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าเกิดปกติเราไปนอนโรงแรมถูกต้องไหมคะ
เออเออค่ะ
เปิดมาปุ๊บก็เจอวิวเดิมๆอะไรอ่ะอันนี้แล้วเหรอภูเขานั้นนะแต่รถบ้านปุ๊บวันนี้ฉันอยากไปทะเลอ้ายฉันเปิดปุ๊บฉันเจอทะเลวันนี้ฉันอยากไปลำธารที่มันมีน้ำเยอะฉันเปิดปุ๊บโอ้โหอยู่ลำธาร
ถูก จริงจริง เออ คือจะบอกว่านี่พูดถึงเลยนะแค่นึกภาพตามคุณผู้ชมขา
ฟินไหมคะ
ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าคือสถานการณ์โควิดอะไรคนก็ work from home
ถูกต้องค่ะ
มันก็เลยมีคำหนึ่งขึ้นมาที่เขาบอกว่าเป็น work anywhere ทำงานที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาคำว่า work anywhere มาอยู่กับรถบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขับรถบ้านไปจอดอยู่ที่ไหน แล้วก็เราแค่ใช้โซเชียลในการทำงาน
ถูกค่ะ
เฮ้ยได้งานด้วยได้ความสุขด้วย
ได้เที่ยวด้วย
ได้อยู่กับคนที่เรารักหรืออยู่กับครอบครัวก็ได้
ใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ลูกก็เรียนออนไลน์
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลากรถไปกับลูกแล้วไปกับครอบครัวไปกับ family
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามดูว่าแล้วมันจะฟินแค่ไหน
ใช
ใครกำลัง่มองหาความสุขแบบนี้ติดต่อมาได้เลยที่ทิชาแคมปิ้ง
ใช่ค่ะติดต่อได้เลยค่ะ
จริงๆจริงๆตอนนี้เนี่ยอยากรู้ feedback เสียงตอบรับที่หลายๆคนให้ความสนใจกับรถเช่าแบบนี้เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะตอนนี้นะคะก็คือช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าทักมาถามเยอะมากแล้วก็จองเยอะมากอยากลากไป
อืม
ที่นี่นะจังหวัดนี้นะหรือว่าอยากลากไปใกล้ๆแถวละลานตามีไหมเรามี partner ร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นไร่พอเพียงแก่งลานลักนะคะหรือว่าที่อื่นๆที่ลูกค้าบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นี่ไง
เราพักอยู่ที่นี่นะมีเพื่อนไปพักอยู่อีกที่หนึ่งคุณสามารถลากรถไปได้ไหมถ้าทางลานเขาอนุญาตเราลากไปได้ทุกที่ค่ะ
ค่ะ อืม คือมันกำลังเป็นเทรนด์ใหม่
ใช
ของสำหรับสายท่องเที่ยวอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยเห็นอย่างนี้หรอนอกจากที่นี่จะมีรถเช่าถูกไหมเรายังมีเต็นท์ให้เช่ามันมีเพจคนนอนเต็นท์จริงๆก็เข้าไปแฝงตัวอยู่เราพยายามไปทำความเข้าใจว่าเอ๊ะคนที่เขาไปนอนเต็นท์เนี่ยเขาไปหาความสุขอะไรจากการนอนเต็นท์แต่แท้จริงแล้วพอเข้าไปเต็นท์ที่นอนเนี่ยบางทีแพงมาก
่ ค่ะ ใช่ค่ะพี่ คนรักเต็นท์คนนักกางเต็นท์เขาจะรู้ว่าการที่เราจะซื้อพ็อปมาจัดในเต็นท์เนี่ยมันมีพ็อปเยอะมากพี่การแล้วมันก็แพงมากราคาค่อนข้างสูงแต่เรามีบริการเต็นท์เช่านะ
ค่ะ เออเออ อ๋อ
สำหรับคนที่บอกว่าฉันอยากนอนเต็นท์อ่ะแต่ฉันกางเต็นท์ไม่เป็นพี่การ
ค่ะ เออเออเออ
กางเต็นท์ไม่ได้พี่การบอกโบเลยโบมีบริการเต็นท์เช่าและที่สำคัญนะเรามีพ็อปเนี่ยค่ะอย่างที่คุณเห็นด้านหลังเนี่ยเรามีบริการจัดไว้วางมีทั้งแอร์มีทั้งพ็อปสวยๆคุณมาแค่
ใช่ อ๋อ ค่ะ นี่ไงอยู่ด้านหลังนี่ไง
ใช่คุณมา
คืออย่าคิดว่าการนอนเต็นท์แล้วคุณจะต้องร้อนหรือเปล่าหรือว่าคุณจะต้องกลัวฝนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฝนหรือจะแดดแรงแค่ไหนเรามี safety ทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ
ให้สำหรับคนที่นอนเต็นท์แล้วคุณไม่ต้องกลัวเรื่องเกี่ยวกับอันตรายเลย
แอร์เช่าแล้วก็มีให้เช่าคุณไม่ต้องกลัวร้อนเรามีแอร์ให้เช่าเพราะเต็นท์ของเรานะคะกันฝนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นของ
ค่ะ อืม
Kodiak นะคะ
ค่ะ
DOD หรือสปริงบาร์มีหลายขืนาดหลายไซส์ด้วยทำได้ตั้งแต่2คนขึ้นไป
อ ม ค่ะ ค่ะถามหน่อย
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไหมพอวันหนึ่งเราเป็นนักข่าวเราอยู่สายบันเทิงวันหนึ่งมาทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ย
เปลี่ยนมากค่ะพี่มันทำให้เราได้มองมุมหลายๆไม่จากเดิมเราไม่รู้ว่าสายแคมปิ้งเนี่ยมันจะดังขนาดนี้กลายเป็นว่าเรามองอุ๊ย
เออเออ เออเออเออ
คนรักแคมป์คนอยากนอนสัมผัสแบบธรรมชาติคนอยากมี
มันไม่ใช่กลุ่มเล็กๆนะ
มันเป็นกลุ่มใหญ่มากค่ะพี่กัสกลุ่มใหญ่มากจริงๆแล้วก็เราเพิ่งรู้ว่าธุรกิจนี้
เออ
มันกำลังเทรนด์มากตอนนี้แล้วก็ดังมากด้วย
ค่ะ มันกำลังโตมากในสายของสถานที่เป็นแบบ natural ธรรมชาติที่ใกล้กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
คือบางคนคิดว่าถ้าเราไปอยากใกล้ใกล้บรรยากาศดีๆต้องไปเขาใหญ่เดี๋ยวนี้เรามาแค่สระบุรีก็ได้
ถูก จริงๆอ่ะหนูจะบอกว่า survey เมื่อก่อนบุกก็ไปแต่เขาใหญ่นะ
เออ
อะไรอะไรก็เขาใหญ่เขาใหญ่อีกแล้วเหรอแล้วบังเอิญมาเจอที่นี่แล้วก็เลยมาเจอละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นี่แหละค่ะก็เลยมาขอร่วมเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
partner กับเขาขอเป็น
ค่ะ
partner แบบขอจุดบริการจอดรถบ้านได้ไหมคะเรามีรถบ้านให้เช่าขอมาเช่าพื้นที่ทำเต็นท์เช่าและที่สำคัญนะคะยังมีธุรกิจกาแฟอีกด้วยของโบที่นี่ทิชาคาเฟ่ใช่
อื ม ค่ะ อ๋อ ก็คือนอกจากที่ชาคาเฟ่เนี่ยมีธุรกิจรถเช่ามีแคมปิ้ง
ใช่ค่ะ
ก็ผุดเป็นในเรื่องของกาแฟ
ใช่ค่ะอาหารและเครื่องดื่ม
คือมันคือสวรรค์ถูกไหมเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมาเที่ยวธรรมชาติหิวอ่ะอยากกินกาแฟอร่อยอยากกินอาหารรสชาติดีๆ
ถูก ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คัดสรรแม่ครัวอย่างดีพร้อมกับรสของกาแฟที่ใครกินต้องติดปาก
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะมากินอาหารมาดื่มกาแฟสัมผัสอากาศได้ถ่ายรูปชิคๆกลับไปสวยๆด้วยไม่มากางเต็นท์แต่มาทานอาหารถ่ายรูปก็ได
ค่ะ อืม จริงๆเราเห็นรีวิวเยอะมากเลยรู้สึกไงเวลาคนมาที่นี่แล้วแบบเขาเขียนรีวิวมาโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างอะไรเขาเลยอ่ะเออ
้ รู้สึกดีมากนะคะพี่กัสเพราะว่าจริงๆการวางแผนของโบอ่ะคือการตลาดของโบโบอยากให้เป็นปากต่อปากมากกว่าอย่างเช่นคนมาเที่ยวแล้วเหมือนพี่การมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะแกบอกว่าที่นี่ดีมากเลยก็กลายเป็นว่าบริการดีห้องน้ำสะอาดอาหารอร่อยเครื่องดื่มโอเคหรือบางทีเราอ่ะไปเที่ยวที่ไหนสมมติอะไรไม่ดีอย่างหนึ่งแต่โดยภาพรวมแล้วมันโอเคเราก็อยากจะบอกเพื่อนว่าที่นี่ดีนะปากต่อปากให้เป็นการโปรโมทไปในตัวเอง
อืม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  ค่ะ เออเออเออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่แอบเห็นในเน็ตมันมีบางช่วงเหรอที่มันมีหนังกลางแปลงให้เขาดูเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้เราเปิดเราจะมีหนังกลางแปลงให้ลูกค้าดูทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแต่
อ๋อ อ๋อถ้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีหนังกลางแปลงให้ดู
ใช่แต่ช่วงนี้เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดด้วยบรรยากาศฝนตกด้วยก็เลยเรางดกิจกรรมตรงนี้ไปแต่ว่าหน้าหนาวนี้มีแน่นอนค่ะนะคะดูหนังกลางแปลงไปชวนคู่รักมาดูหนังจิ
ฝนตก ค่ะ เออ ค่ะ อืม
บน้ำดื่มเล็กๆน้อยๆกินป๊อปคอร์นไปน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ
ค่ะ คือนอนกลางวิวแล้วก็กินกลางทรายแล้วก็บรรยากาศดูหนังกลางแปลงเฮ้ย
โอบล้อมด้วยธรรมชาติโอโซนสุดๆดีมากเลยฟิน
จริง นี่หลายคนต้องมีคำถามเหมือนกับโบกัสแน่นอนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยอย่างที่ชาคาเฟ่เนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็มันจะมีโปรโมชั่นที่มันจะเกิดขึ้นต้อนรับซัมเมอร์หน้าหนาวนี้
ค่ะ
เป็นยังไงคะคุณโบคะ
สำหรับหน้าหนาวนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่เต็นท์เช่านะคะของละลานตาคาเฟ่
ค่ะ
อยู่ที่350บาทค่ะรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
ค่ะ 350
รวมอาหารเช้าบุฟเฟ่
มีอาหารเช้าอีกต่างหาก
ใช่เป็น breakfast เหมือนโรงแรมเลยค่ะ
แล้วจะได้กำไรอะไรคะเนี่ย
<laughs> เราบอกแล้วไงคะว่าเราขายความสุขเพื่อแลกกับความฝันของทุกคน
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ลองมาแลกความฝันดูแล้วก็ในเรื่องของเต็นท์ก็ราคา310ในเรื่องของรถเช่า
ใช่ค่ะรสชาติของเราตอนนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 4,000 บาทนะคะรวมอาหารเช้าแล้วค่ะนะคะและที่เรายังได้นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือส่วนลดชาบู
ค่ะ อื ม
30% โอ้โหไปแลกแล้วก็ได้รับน้ำดื่มนะคะฟรี2แก้วที่ทิชาคาเฟ่ด้วยค่ะ
โอ้โห นี่ไงคุณผู้ชมขานะคะถ้าใครกำลังมองหาเขาเรียกอะไรนะสวรรค์ใช่ไหม
สวรรค์สวรรค์ของนักแคมปิ้ง
สวรรค์ของนักแคมปิ้งคุณต้องมาที่นี่และที่สำคัญสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า
ค่ะ
การที่คุณจะต้องมาเอาตัวเองมาชาร์จแบต ในที่ไหนก็ได้กับรถลากที่คุณอยากไปไหนก็ได้ คุณใช้บริการทิชาคาเฟ่สุดท้ายคุณผู้ชมขาอยากให้คุณโบได้ฝากสำหรับแฟนๆที่ติดตามรายการแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากใช้ชีวิต slow life ในช่วงของการพักผ่อนในวันหยุดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
สามารถติดตามดูรายละเอียดอะไรได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ยินดีมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจที่อยากจะมากางเต็นท์นะคะ สามารถนะคะติดตามได้นะคะที่เพจละลานตาแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับรถบ้าน ใครอยากนะคะ ไปมีความสุขที่ไหนก็ได้ขึ้นเหนือล่องใต้ก็สามารถติดตามเพจได้นะคะ ที่ทิชาแคมป์ค่ะ และยังไม่พอค่ะสำหรับนักแคมปิ้งนะคะ ที่อยากจะกางเต็นท์ค่ะ แต่ว่าไม่กางเต็นท์ไม่เป็นหรือไม่มีเต็นท์นะคะ เรามีบริการเต็นท์เช่านะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ High Story ค่ะ
แน่นอนคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเบรกนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเราเต็มอิ่มมากๆแต่เบรกน่าจะแซ่บกว่านี้ เห็นบอกว่าผู้จัดการที่นี่หล่อมาก แล้วจะพาดิฉันไปในห้องนอน คุณผู้ชมค่ะ
ต้องเคลิ้มแน่เลยค่ะ
จะเสียตัวหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราบอกไปว่าสวรรค์ของคนชอบเที่ยวอย่างที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้ หลายคนอยากเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่ารถบ้านเนี่ยลักษณะหน้าตามันเป็นยังไง แล้วข้างในเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันเป็นความสุขขนาดไหน พร้อมกับเต็นท์เช่าวันนี้เราอยู่กับผู้จัดการหนุ่มหล่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อด้านะครับ
คุณด้าใช่ไหมคะวันนี้ด้าจะพาพี่เข้าไปนอนในรถบ้านเลยเหรอ
ใช่ไปนอนสองคนเลย
ว้ายแล้วด้าจะทำอะไรพี่ไหมเนี่ย
ไม่ทำครับก็ไปดูว่าด้านในเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันสะดวกสบายอย่างที่เรารู้กันยังไงนะครับ
อ๋อ ค่ะ เรารู้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ รู้กันแน่นอนแล้วว่าสบายยังไงนะครับ
ไปเร็วๆสิอยากไปแล้วว่า
ไปเลยครับ
อย่างที่เราบอกไปนี่คือทางที่เราจะเดินไปรถบ้าน
ใช่ครับ
เสน่ห์ของที่นี่คือต้นไผ่
แน่นอนแหละครับต้นไผ่
เพราะฉะนั้นก็เดินบนไม้ไผ่อะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับแล้วไม้ไผ่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ การนำไม้ไผ่จากข้างในสวนเนี่ยเข้ามาทำไม้ไผ่ตรงไหนที่มันรกหรือว่ามันงอยังไงเนี่ยเราตัดแล้วก็เอามาทำเป็นทางเดิน
อ๋อ ค่ะ อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมจริงๆจริงๆตรงนี้มันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
นะครับ ใช่ครับ
คือให้เรารู้เลยว่าเราสัมผัสแบบธรรมชาติ
ใช่
อย่างรถบ้านที่นี่เลยที่เปิดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวเลยเนี่ยมีรถบ้าน แบ่งเป็นยังไงบ้างคุณด้า
อ๋อแบ่งก็คือตอนนี้เรามีรถบ้านอยู่5คัน
5 คัน
นะครับสำหรับด้านบนนะครับที่ไม่รวมกับทิชา
ค่ะ อ๋อ
นะครับ5 คันก็คือเป็น รถบ้านแบบนอนครอบครัวเนี่ย3คัน
อ๋อครอบครัวก็คือบ้านหลังที่1หลังที่2หลังที่ 3
หลังที่3 ถูกต้องครับนอนได้ 4คน
แล้ว อ๋อแล้วเป็นครอบครัวก็คือเป็นพูลวิลล่า
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แนวแบบแนวมากับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับอยากมาเที่ยวอยากมีสนุกแล้วก็
ค่ะ อืมอืมอืม
มีสระน้ำด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศในรถบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวอย่างที่เราเดินขึ้นมาค่ะคุณด้าก็คือนี่เลยเป็นห้องเขาเรียกนะห้องรถบ้าน
ใช่ โอ้ตามเราสองคนมา ถูกต้องครับเป็นห้องรถบ้าน
บรรยากาศการแต่งอะไรส่วนมากจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
อ่าทีนี้เราเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเราอยู่ในธรรมชาติเลย
อื
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งเหมือนว่าเล่นน้ำไปด้วยชมธรรมชาติไปด้วย
ม ค่ะ เฮ้ยนี่คือแบบครอบครัวนะเนี่ยแบบว่ามา2
อ่า
คนถึง4 คนได้สบายเลยอ่ะ
ใช่เลยคือแบบนอนนอนสบายเลยอะครับ
ดูดิ นี่ไงแล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าอาบน้ำกลางแจ้ง
ใช่
ใช่ไหม อ๋อนี่ไงนอนแล้วก็คืออาบน้ำแล้วก็แช่ตัวบนอ่างแล้วก็
มีพวกโฟมแบบแบบนอนในอ่างมีโฟมข้างหลังอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อมีโฟมทำโฟมอะไรได้ด้วย
ทำได้ด้วยและอีกอย่างหนึ่ง
นี่ไงอุ้ยดีอ่ะ
สำคัญเลย
ค่ะ
มีน้ำอุ่นด้วย
อ๋อถ้าอย่างนี้คือไม่มีใครมาแอบดูแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนครับ เนี่ยมองไม่เห็นแน่นอนนอกจากจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ฮะเออ
เอออุ้ยมันดีอ่ะมาดูและนี่คือรถบ้านอย่างที่เราบอกไปว่าลากไปได้ทุกที่แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากมาสัมผัสบรรยากาศของทิชาที่ละลานตา
ใช่ ใช่ครับ อ่า
ก็มาได้ที่นี่เช่นเดียวกันถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าชม
นี่ไง มาดู นี่ไงเราอยู่ในบรรยากาศของรถบ้านจริงๆมันก็เป็นขนาดรถนั่นแหละ
ใช่ ใช่ก็คือถือมันไม่ได้กว้างมาก
ค่ะ
และมันก็ไม่ได้แคบมาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าสามารถนอนแบบสองคนได้สบายๆเลยถ้ามาสองคนสามารถนั่งทานอาหารตรงนี้ก็ได้
เออ ค่ะ
หรือว่าสามารถนอนเล่นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อแต่คือจริงๆรถบ้านเนี่ยมันนอนได้4
เตียงตรงเนี้ย
คน
นอนได้สี่คน
นี่ไงมีขนาดเหมือนเตียงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะก็ถ้าใครอยากมา4 คนหรือมา2 คนก็ได้ก็ถือว่าเป็น
ใช่
private แล้วก็บรรยากาศในรถบ้านก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแอร์
ใช่
ทีวีไมโครเวฟ
ทีวี แล้วก็ตู้เย็นก็ยังมี
ตู้เย็น โอ้โหคุณผู้ชมขานี่ไงเขาคัดสรรของคุณภาพแล้วมาดูบรรยากาศในห้องน้ำดีกว่านี่มีชักมีอะไรให้หมดเลยด้วยคุณผู้ชมขานี่ไงแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในห้องน้ำ
อ่ะ อ่าอ่า นะครับ
โอ้โหในห้องน้ำเขาก็ดีมากคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม โอ้โหนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมขาห้องน้ำก็ถือว่ากว้างมาก แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำก็ถือว่ามีครบเลยนั่นเองค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์สำหรับใครที่มาเที่ยวที่ละลานตาแคมปิ้งหรือว่าอยากใช้บริการ
ใช่
Titcha Camping นั่นเองค่ะนะคะนี่ถือว่าเป็นห้องรถบ้านที่เป็นคันถูกไหม
ครับ เป็น ถูกต้องครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ลากนะครับอารมณ์เหมือนไปนอนรีสอร์ทเนี่ยคือห้องห้องหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะน้ำอุ่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไดร์เป่าผมยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่
มีหมด ค่ะ
เหมือนอยู่โรงแรมเลย
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าถ้าใครมาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เรามีพื้นที่ที่เป็นพูลวิลล่า
อ่า ครับ ใช่
อยากเห็นแล้วล่ะว่าพูลวิลล่าเนี่ยมันจะพิเศษแล้วมันจะต่างกับ รถเช่าตรงนี้อย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่พูลวิลล่าดีกว่า
อ่า ครับผม
เดินออกจากพูลวิลล่าคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็ไปเจอเต็นท์ของทิชาแต่อย่างที่บอกไปว่าที่นี่เราขายความสุขรับแลกความฝันเนี่ยเป็นทิชารถเช่า
ครับ ใช่ครับ
นี่คือรถคันนี้เลยที่ให้บริการไม่ว่าคุณจะอยากไปทะเล อยากไปสัมผัสบรรยากาศบนภูเขาที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
รถคันนี้จะพาคุณไปเติมความฝันเลย
ใช่ครับ
โอ้ข้างในเป็นยังไงไปดูหน่อยดีกว่าคุณน้องด้า
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับอ่ะทีนี้ด้านในเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไปตอนที่อยู่รถบ้านข้างบน ตรงเนี้ยกว้างกว่าแน่นอนนะครับ
เฮ้ย
อ่า
คือบรรยากาศข้างในสบายมาก
ไม่ธรรมดานะครับบอกเลย
จริง
ดึงมาปุ๊บอ้าว
นี่ไง
ชนแก้ว
คือแบบบรรยากาศอยู่กันสองคน
ใช่โรแมนติกนะครับ
คือมันสองคนเลยล่ะใช่ไหม
ต้องสองคน
และที่สำคัญบรรยากาศคือมันเป็นบ้านหลังนึงเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะแล้วดูบรรยากาศดูเตียงนอนสิเห็นไหมนี่ไงเตียงนอนไปดูเตียงนอน
อ่ะ ครับ
อ๋อเนี่ยมันเก็บได้
ใช่
อ๋อ
อ่าทีนี้เตียง
นี่คือเตียงนอนขนาดประมาณ5
ใช่ครับ
ฟุต
ใช่ครับ
ก็โอเคนะเวลานอนสองคนก็ไม่ต้องว่าใหญ่มากถูกไหม
ใช่ใช่
มีตู้เสื้อผ้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกในรถแบบครบครันเลย
ใช่หรือสามารถพวกเนี้ยสามารถดึงได้เลยนะ
เนี่ย ค่ะ อ๋อนี่ไง
ดึงปิดได้เลย
ดึงปิดได้เลย
ใช่
โอ้โห
ก็คือนั่
คือดีอ่ะ
งตรงนู้นอีก <laughs> แล้วก็นอนได้ด้วยนะครับ
คือถ้าใครมาส่วนมากก็จะนอนในเรื่องของพวกพูลวิลล่ารถเช่าแต่นี้ทิชานี่คือสำหรับรถลาก
ใช่ ใช่รถลากครับ
นี่คือรถลากเลย
แต่ว่าช่วงนี้คนชอบอะไรแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะช่วงนี้หน้าฝน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพอหน้าฝนปุ๊บ
อืม
ติดริมน้ำได้ไงครับ
อ๋อ
มันไม่เหมือนกับด้านบนด้านบนเนี่ยจะคนละ feel กัน feel ด้านบนก็คือเป็นวิวของภูเขา
ภูเขาธรรมชาติ
feel ด้านล่างนี่ก็จะเป็น
feel ด้านล่างคือแม่น้ำ
ริมลำธารอะไรแบบนี้
คือมันดีเลยมันดีเลยแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมขาก็มันถือว่าใครที่อยากมาก็มาได้ที่นี่นั่นเองค่ะคู่นี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ารถเช่า
อย่างที่บอกไปเมื่อสักใช่ ใช่
ที่บอกว่ามันมีอยู่3คันที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เสร็จทีนี้ถ้าใครมาเป็นแบบเซตเพื่อน
เซตเพื่อน
เซต family ที่มาเป็นครอบครัวใหญ่
ถูกต้อง
ก็คือบริเวณนี้คือบริเวณพูลวิลล่าเลย
ใช่ใช้ได้ทั้งหมดนี้เลยเก้าอี้
โอ้โห คุณผู้ชมขาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้
ค่ะ
สระน้ำ
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมขามีสระว่ายน้ำส่วนตัวคุณจะดิ้งแดงรังอะไรยังไงคุณจะกระโดดน้ำยังไง
กระโดด ได้หมดเลย
คุณจะเสียงดังยังไงก็ได้เพราะว่า
ใช่ครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ private zone ด้วย
เป็น private zone มากๆคุณผู้ชมขา
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนบรรยากาศด้านใน
ครับ
ก็เหมือนกันถูกไหม
เหมือนกันกับตัวที่เราไปดูมาเมื่อกี้นี้
อ๋อบรรยากาศด้านในก็คือเหมือนกันเลยนั่นเองค่ะนะคะก็คือรถบ้านทุกคันเนี่ยบรรยากาศด้านในก็คือเหมือนกันหมดเลยแต่แค่ว่าโซนนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเรามีพื้นที่เรามีบริเวณ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่ง พื้นที่ของรถบ้าน2คันเนี่ยนอนได้8คน
ค่ะ นอนได้8คน
ทีนี้8คน
ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนอยากมาอีก5คน 10คนทำยังไง
อ่า อ่า อ่า
เรามีบริการเต็นท์เช่าให้ด้วย
อ๋อเรามีบริการเต็นท์เช่าอย่างที่เราบอกไปว่าทิชาเนี่ยมีบริการเต็นท์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ดีกว่าว่า
อ่า
เต็นท์ที่ถ้าใครจะเช่านอนเต็นท์เนี่ยเต็นท์เนี่ยมันเป็นยังไงแต่รู้อยู่แล้วว่าเต็นท์เนี่ยจะมีแอร์มีอะไรให้เลย
ครับ ใช่ มีแอร์ครบเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าห่มคือเหมือนนอนโรงแรมเหมือนกันเลยอะครับ
ค่ะ เออใช่ไหม
ใช่ไม่มี
เฮ้ยนี่ไง นี่คือ บริเวณนี่ก็คือบริเวณพูลวิลล่า
ใช่บริเวณเดียวกันติดกัน
คุณจะแบบย่างปิ้งอะไรอย่างเงี้ยจะกินข้าวคือ
อ่า
ไม่ต้องกลัวฝนอะไรเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวเลยครับเก้าอี้อะไรเอามานั่งได้เลย
อ๋อนี่ไงแล้วก็นี้อย่างที่เต็นท์บอกอุ้ยคุณผู้ชมขาดิฉันเข้าใจความหมายว่าเต็นท์เช่าคืออะไรไหมเคยเข้าค่ายลูกเสือปะ
นะครับ <laughs> ไม่ใช่เต็นท์แบบนั้น
คิดว่าเป็นเต็นท์แบบนั้นอะไรอย่างนี้เฮ้ยนี่มันแบบหรูหราคุณผู้ชมขาหรูหราจริงๆ
ไม่ใช่ครับ อ่า ใช
โอ้โห
่
นี่ไงคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศด้านในนี่ไงเห็นไหมเฮ้ยคือมันดีมากเลยอ่ะ
นะครับ เต็นท์นี้เนี่ย
ค่ะ
นอนคนเดียวไม่เหงานะครับ
อ๋
เพราะเรามีหมีด้วย <laughs> นะครับ
อ เอ อนี่ไง
นี่ครับ
เฮ้ยมาดูดิ
เข้ามาได้เลยครับ
เฮ้ยแล้วแบบเตียงอย่างดีอ่ะคุณผู้ชมขานี่ไงเห็นไหมโอ้ย
ใช่
นี่ไง
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเหมือนเรานอนโรงแรมเลย
สปริงดีมากเลยเนาะในเต็นท์เนาะ
โอ้แน่นอนละฮะ <laughs> นะครับ
<laughs> ดูสิเฮ้ยมันดีอ่ะนี่ไง
แล้วกันฝนด้วยนะสำคัญเลย
คือฝนตกหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายเพราะว่า
ใช่แล้วแอร์ก็เย็นด้วย
ค่ะแต่เราเชื่อว่าคนที่นอนกลางเต็นท์เนี่ยมันเป็นนอนตามบรรยากาศภูเขาแบบนี้เนี่ยแอร์แทบไม่ต้องเปิดเลยได้ไหม
ก็ แอร์เนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้ใช้แค่พัดลมก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครอยากที่จะสบายหน่อยอยากที่จะแบบมีพ็อปที่มากขึ้นหน่อยก็สามารถใช้แอร์ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมขาถือว่าวันนี้เนี่ยพาเที่ยวละลานตาแคมปิ้งกับทิชา
ครับ
รถเช่าและแคมปิ้งในสถานที่ตรงนี้อย่างที่เราบอกไปแล้วช่วงนี้เนี่ยใกล้กับหน้าหนาวแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาสถานที่
ครับ
ที่รู้สึกว่า มันเป็นความฝัน
ใช่
อยู่กับธรรมชาติและที่สำคัญคุณจะแบกลูกแบกหลานพากิ๊กอะไรมาที่นี่ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวนะพากิ๊กมาด้วย
พาได้ไงเพราะว่ามันเป็น
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
private zone ไงมันไม่มีกล้องวงจรปิด
อ่า ใช่แล้วใครเดินมาก็ไม่ได้ด้วยนะห้ามเข้า
ห้ามใช่ไหม
ใช่คือที่เนี่ยถ้า private zone เนี่ย
ค่ะ
ห้ามเข้าเลยอย่างเช่นถ้าเป็นคนมาเที่ยวพูลวิลล่านะครับหรือว่ามาตรงเนี้ยจอดรถข้างๆได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ปิดห้ามใครเข้าเลยนะครับ
ค่ะ อย่างที่นี่ระบบความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่นี่นะครับ4 ทุ่มเนี่ยห้ามเข้าออกแล้วนะครับซึ่งถ้าใครจะออกเนี่ยทางรปภด้านหน้าก็ต้องถามว่าเอ๊ะออกกี่คน
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกไปกี่คนแล้วกลับมากี่คน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
และที่สำคัญว่าช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการรักษามาตรการของโควิด -19 ใครที่มาที่นี่ก็จะต้องมีการยืนยันว่าคุณจะต้องมีการ
ครับ ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนแล้วนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็มีตรวจแบบโควิดให้บริการให้กับลูกค้าที่มาที่นี่ด้วย
ใช่ อ่า ใช่ swab
ใช่ใช่เหมือนแหย่จมูกเอานะคุณผู้ชมขานะคะเพราะว่ามาที่นี่ก็มีการป้องกันอย่างดีเลยคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะและที่สำคัญสุดท้ายนี้ดีกว่า
อืม ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
อยากให้คุณด้าช่วยฝากให้กับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าถ้าใครรู้สึกว่ากำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ที่มันใกล้กรุงเทพ
อ่า
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วมันเกินคุ้มค่า
อืม
กับราคาที่มันได้จริงๆคุณด้าฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
อย่างที่ พี่โฟกัสบอกมานะครับการที่เราจะมาเที่ยวเนี่ยหลายๆอย่างบางคนอาจจะมองถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป
ค่ะ
อยากไปที่แบบสบายๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ แพงหรือถูกยังไงเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราอยู่แล้ว
ค่ะ
คือถ้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบบรรยากาศผมว่าแนะนำว่าอย่าไปคิดเรื่องเงินเลยดีกว่านะครับขอแค่มาแล้วมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ถ้าแนะนำเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ชะอมเนี่ยหลายที่เนี่ยสวยหมดนะครับเราไม่ได้บอกว่าที่เราสวยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่อื่นก็สวยเหมือนกันแต่ของเราเนี่ย ทั้งสวยทั้งบริการดีนะครับไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนครับ
ค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมค่ะหากใครสนใจนะคะอย่างที่คุณโบบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางในการติดต่อตามหน้าจอตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถ
ครับ ครับ
สอบถามรายละเอียดในแฟนเพจที่เราขึ้นให้นั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณน้องด้ามากเลยนั่นเองค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการของเราเต็มอิ่มมากๆและที่สำคัญนะคะสัมผัสบรรยากาศสัมผัสความสุขไปพร้อมๆกับโบกัสนั่นเองค่ะนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูบรรยากาศไปเล่นน้ำอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ อ่า
วันนี้พวกเราต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ